สวัสดีจ้าพบกับช่อง Ying Kob Lunla นี่เดี๋ยววันนี้เราจะมาซื้อหอยค่ะ นี่หอย จะทำหอยทอด เด็กๆจะกินหอยทอดกัน นี่ร้อยเท่าไหร่นี่ หอยทอด177 บาท โอเคอยู่ โอ้ ทำได้เยอะเลยนี่หอยทอดตัวนี้ ซุปเปอร์มาร์เก็ตมีนะคะ เอาไปทำหอยทอด นี่เดี๋ยวเราจะซื้อไป ทำหอยทอดกินกัน ไป เดี๋ยวเราไปที่กลับบ้านไปทำหอยทอดกินนะจ๊ะ วันนี้เราจะทำเมนู หอยทอดจ้า เดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง และจะอร่อยขนาดไหนไปติดตามกันเลยจ้า เราจะผสมแป้งกันก่อนเลยนะคะอันนี้แป้งซื้อมาจากร้านเกาหลีนะคะ ในรัสเซียนะคะ ที่ร้านเกาหลี นี่เราก็เอาแป้งมาผสมกับ น้ำ เย็นจัดหรือน้ำปูนใสก็ได้นะคะ ผสมไปเลยค่ะ นี่น้ำเย็นจัดจ้า มาเราใส่น้ำปูนใสจ้า เอาน้ำปูนใสใส่ลงไปนะคะ ชอบกรอบมากก็ใส่มากหน่อยค่ะ ชอบกรอบน้อยก็ เอาที่เราชอบเลยจ้า กบใส่3ช้อน แล้วเราเพื่อนๆก็เอาน้ำเย็นจัดเดี๋ยวใส่น้ำแข็งนะก็ใส่ลงไปด้วยเลยจ้ามันจะได้กรอบ ถ้าเพื่อนๆไม่มีน้ำปูนใสก็สามารถใช้ น้ำเย็นจัดอย่างเดียวก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็ปรุงรสจะได้มีรสชาตินะคะ ในแป้งจะได้มีรสชาติก็ใส่เกลือลงไปได้เลยจ้า ถ้ามีรสใดก็ใส่รสดีลงไปได้เลยจ้า แล้วก็เอาน้ำเนี่ย ใส่ลงไปในแป้งนะคะ แล้วก็คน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 จ้า ดูให้ แป้ง ละลายนะคะ ไปกับน้ำนะคะ น้ำเย็นจัดๆเลย ถ้ามีน้ำปูนใสก็ใส่น้ำปูนใสจะได้กรอบ ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็คนไปจนละลายเลยจ้า เรามาเตรียมของทอดกันจ้า มีไข่ แป้งที่เราผสมไว้นะคะ มีถั่วงอก มีหอยที่เราซื้อมาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เตรียมพร้อมแล้วก็ใส่ต้นหอมด้วยนะคะต้นหอม ไปเดี๋ยวเราเตรียมตัวที่จะทำกันเลยจ้า ก็เพื่อนๆก็ ตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนเลยจ้ะ แล้วก็เอาหอยทอดเนี่ยใส่ลงไปในแป้งเลยจ้า แล้วก็ใส่ลงไปในกระทะเลย ค่ะ แล้วเราก็นำไข่มา ตอกนะคะ เสียงเครื่องดูดอากาศจะดังหน่อยนะคะ โทษทีนะคะ เสียงเครื่องดูดอากาศเพราะว่า มีกลิ่นหน่อยนะคะ เพราะว่าต้องดูดอากาศหน่อย คนกำลังนอนอยู่นะคะ ตื่นเช้า เราก็จะนำไข่มาตอกจ้า นี่ เลี้ยงไข่เลยค่ะ ชอบมากก็ใส่มากจ้า ทำเองอยากกินอะไรก็ ใส่ลงไปเลยจ้า เดี๋ยวเรารอให้กรอบแล้วเราก็จะพลิกนะคะ กลับด้านไปอีกด้านหนึ่งจ้า ใส่ต้นหอมนะคะ มีต้นหอมก็ซอยหอมใส่เลยจ้า ชอบ หอยเยอะๆก็ใส่หอยเยอะๆเลยจ้า ต่อไปค่ะ พอกลับเสร็จแล้วกรอบตามใจชอบ เราก็จะเอาผักมาใส่เลยจ้า ถั่วงอกใส่เลย แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ ถ้ามีหอม มีกระเทียมเจียวก็ใส่ลงไปได้จ้า ปรุงรสนิดหน่อยนะ ใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อย แล้วก็มีหอม มีกระเทียมเจียวก็ใส่ลงไปเลยจ้า นั่นแหละ เป็นอันเสร็จจะตักใส่จานได้เลยจ้า พร้อมเสิร์ฟค่ะ ควันขโมงโฉงเฉงเลยจ้า หอยทอดจ้า เราจะมาชิมกันนะคะ มาจ้า ชิมหอยทอดกันจ้า มาชิมหอยทอด น้ำจิ้มทำเองกับมือค่ะ รสเด็ด มันต้องกินร้อนๆ กินหอยทอดเนี่ย ถั่วงอก
ฟินเวอร์
อดใจไว้ตอนคืนไม่กิน กินตอนเช้าเอา ไปวิ่งเมื่อเช้าหมดละ
หมดพลัง หมดพลังงาน
คิดถึงเมืองไทยอ่ะ หายเลย
ไม่เลยพี่พออยู่อย่างนี้น้องไม่คิดถึงเมืองไทยเลย หนูว่ามันอร่อยกว่าที่กินอยู่ที่เมืองไทยอีก
อยู่เป็นนะมึงอ่ะ
อยู่เมืองไทยตามตลาดนั้นมันไม่ได้เป็นแบบนี้อ่ะที่มันขายอ่ะพี่กบ มันจะเป็นใส่ไข่เยอะเกินไปแล้วมันนิ่ม มันไม่กรอบ หอยทอดผัดไทยชอบมากเลย เป็นอะไรที่
ฟินอ่ะ
เห็นไหมหนูกินได้บอกเลย
แป้งกรอบ นุ่ม
ใช่แป้งมันกรอบอะมันอร่อยไงกรอบนอกนุ่มในเห็นไหมรสชาติมันอะ
นุ่มใน อร่อยอ่ะ
สุดยอด
ขออนุญาตกินให้หมดกันนะคะ หอยทอดทำง่ายๆจ้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะจ้าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจ้า บ๊ายบาย ขออีกคำแล้วกันเนาะ บ๊ายบาย ทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งแล้วกดติดตามให้กับช่อง Ying Kob Lunla แล้วท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ